สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีและเจ้าหน้าที่ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี เข้ารับฟังประชุมชี้แจงแนวทางการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง ประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายภูมาธรรมกุล เป็นประธานการประชุม ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ประชุมเจ้าหน้าที่ เพื่อสรุปจัดทำข้อมูลตามแนวทางการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน โดยนางสาวบุปผาเรืองสุด และผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยนางวัชรีมากหวาน ซึ่งกำหนดเข้าตรวจราชการในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หน่วยงานกสร ทำงานไม่ท้อซื่อสัตย์และจริงใจ
เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการปฐมนิเทศ โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาข้อมูลภาครัฐ สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ระบบทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ให้กับบัณฑิตที่มาปฏิบัติที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขา ให้ได้รับทราบวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และแนวทางการปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางรัชดาวันน้อยพาณิชย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ กำกับติดตามการประเมินมาตรฐานแรงงานไทยของหน่วยงานตรวจภาคเอกชน บริษัททูฟซูสประเทศไทยจำกัด ซึ่งเข้าตรวจประเมินเพื่อตรวจสอบการรับรองใหม่ครั้งที่หนึ่ง ระดับสมบูรณ์ มาตรฐานแรงงานไทย ความรับผิดชอบทางสังคมของธุรกิจไทย มลท ณ บริษัทฟาร์มาเทคจำกัด อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ขอเชิญนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานด้วยมาตรฐานแรงงานไทย และโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จึงขอเชิญท่านหรือลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งคน เข้ารับการอบรมในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมเดอะคาแนล ตำบลห้วยไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยขอให้ตอบแบบเข้ารับการอบรมผ่าน คิว อาร์ Code แบบตอบรับ ภายในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครองแรงงานของประชาชนกสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หกสายด่วนแรงงานของประชา
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ค่ะ และนี่ก็คือข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ช่องทาง YouTube ข่าวคุ้มครองแรงงานเมืองโอ่งบายสสคราชบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ